เพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นพลังบวกให้กับน้องรัชญาบ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆน้องรัชญาก็ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับน้องรัชนะคะน้องรัชก็จะเป็นกำลังใจเป็นกัลยาณมิตรให้กับพี่ๆเพื่อนๆ เติมพลังอ่า กำลังใจให้กัน ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งเลย น้องรัชก็ขอบ คืออยากโอ้ยน้องรัชลืมทำอะไรรู้ไหม โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ปิ๊บปี้เปื้อนเปื้อนน้องรัชลืมทำอะไรน้องรัชลืมทำไฮไลท์ ก็ชื่อทำว่าทำไมน้องรัชอ่ามาไลฟ์ยาวไลฟ์ยาวเพื่อน้องรัชก็ให้ดูน้องรัชล้างตู้ปลาด้วยน้องรัชทานข้าวทานข้าวแล้วน้องรัชก็ล้างตู้ปลาล้างตู้ปลาเพื่อทำความสะอาดตู้ปลาที่เราอ่าน้องคาเลเลนเขาเสียอะไรเงี้ยแล้วเพื่อ ไลฟ์ไปเพื่อใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายแวะน้องรัชเป็นกัลยาณมิตรให้กับน้องรัชฝากกดติดตามบ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆคือ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องรัชญาบ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆเนาะน้องรัชญาก็จะกลับไปเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆเช่นกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆบ้านหลังน้อยๆพี่เอไอจ้า พี่ดูจ้าอะไรเงี้ยคือให้เขาจำเสียงเราได้ทุกคนทุกคนต้องรักอ่า เป็นตัวของตัวน้องรัช เป็นตัวตนของเรา กัลยากัลยาณมิตรทั้งหลายที่ก็แบบให้เป็นพลังใจคือเฮ้ยช่องนี้เขาเสียงอย่างนี้เนาะน้องรัฐเป็นคนตลกตลกจริงจริงต้อง กินโน่นกินนี่ขัดห้องน้ำบ้างเต้นบ้างไอ้จือดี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 ดึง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 น้องรัฐก็เต้นเต้นอย่างเงี้ย ติ้งดึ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 ง ดิ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยคือน้องรัฐก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนน้องรัฐอะน้องรัฐเป็นคนสนุกสนานนะพี่ๆเพื่อนๆน้องรัฐจะเป็นพลังบวกคนไหนคิดเครียดเนาะมาดูน้องรัฐเฮ้ยบ้านนี้ดิ้ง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 บ้านนี้ก็คือถามว่าเต้นเป็นไหมเต้นไม่เป็นหรอกพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าน้องรัฐอะ สมัยน้องรัฐเรียนน้องรัฐก็ เรียน ทำกิจกรรมเขาก็ อ่าเวลาทำกิจกรรมที่โน่นที่นี่เขาก็พยายามเอาคนที่หน้าตาดีน้องรัฐก็อยู่ได้น้องรัฐก็ได้คัดเลือกอยู่นะแต่พอดีพอดีอะไรรู้ไหม พอดีน้องรัฐก็เต้นไม่ค่อยเป็นรำก็ไม่ค่อยเป็น ถ้าเกิดไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อย อยู่นิ่งมั้ง ป๊าบ ตูจูตูลู ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆอย่างยิ่งนะที่เป็นกำลังใจให้กับน้องรัชญา น้องรัชญาก็จะกลับไปเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กับพี่ๆเพื่อนๆกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะพี่ๆเพื่อนๆ ต้องมีวิดีโออย่างน้อยหนึ่งนาที ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกัลยาณมิตรที่ดีอะ เราจะเดินอยู่ในโลกนี้ไม่ได้เราจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ เราต้องมีกันอันนี้สวยไหม น้องนางเงือก <laughs> <laughs> นี่เราจะเอาลงตู้ใช่ไหมเนี่ยเอาลงตู้กับน้องปลา ล้างน้องปลาเสร็จตู้ล้างตู้หรือใสสะอาดไหมพี่เพื่อนๆดูดิ ล้างเขาแบบ เพื่อนต่างประเทศ เต็มเลย เหรอโอ้ขอบคุณเพื่อนๆนี่แหละพี่นำเสนอน้องก็มีเพื่อนๆพี่ๆต่างประเทศเขาเข้ามาเราก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมั่งไลฟ์ตีสองตีสามก็เขาก็เข้ามาเป็นดวงตาสวรรค์น้องรัฐก็ขอบคุณทางพี่ยูเนาะที่เขาเห็นความอุ้ยผู้หญิงคนนี้หน้าตา หน้าตาตลกตลก ต้อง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  อะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรอะไรดึกดึกดื่นดื่นเขาก็มากินดึกดึกดื่นเขาก็มานั่งไลฟ์เขาเป็นอะไรพี่นำลมบนเยอะมากพี่นำเสนอบอกขอบคุณนะคะพี่นำเสนอเพราะว่าหนู คือก็จะเป็นตลกตลกใครเข้ามาช่องน้องรัฐแล้วไม่อยากให้เครียด อยากให้เป็นกำลังใจอยากให้เป็นกัลยาณมิตรเป็นพลังบวกให้กับทุกคน น้องรัฐก็จะเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กับพี่ๆเพื่อนๆทางพี่ยูเขาก็พี่ยูเนี่ยต้องขอบคุณทางพี่ยู ขอบคุณพี่ เอ ไอ ขอบคุณพี่ เอ ไอ ที่ส่งกัลยาณมิตรที่ดีมาให้กับน้องรัฐเติมพลังกำลังใจให้กับน้องรัฐน้องรัฐก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน น้องรัฐก็จะขอลงเวทีก่อนเด็กกะเด บ๊ายบายรักๆจุ๊บๆ love ๆลงเวทีก่อนนะคะ นี่เอ๊ะลมบนเขาแปลกมากเลยนะพี่นำเสนอถ้าหนูจะลงเวทีเนี่ยเขาต้องมา เหมือนเขาแกล้งหนูยังไงไม่รู้อะเนี่ยจริงเลยเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าหนูจะลงเวทีแล้วเขาก็จะไม่ให้น่าจะน่าจะเป็น เพราะโบสวยครับ <laughs> โอ้ยน่าจะเป็นเพราะโบสวย